สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ TiNathan Channel ในช่วง TinaAcademy นะคะ วันนี้นะคะตีน่าก็จะมาโชว์คลิปที่ตีน่าตอนที่รับปริญญานะคะ ซึ่งถ่ายไว้เมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าไม่เคยได้เอามาลงนะคะ อันนี้เพิ่งไปขุดเจอนะคะ ก็เลยเอามาลงซะหน่อยเนาะก็ยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
Tina Sunship. Austin Summer. That's my brother!
Ah, say it.
Good night, ladies. Congratulations, Tina.
Thank you.
Congrats.
Yay. See ya.
Bye.
So,
Okay.
just so you know.
Where will that be posted?
Awesome. Graduated today. Yeah, yeah, yeah.
But they're right there if you want to go talk to them. That dude with the camera right there.
Oh yeah, but I can't walk that fast.
Make. Okay. So I just graduated and I have to return the robe because they won't let me keep it. This thing I can keep, and this thing, this like a medal thing. Oh. This a medal thing I can keep. And this too is like ไอสายสีทองนี่ค่ะคือคนที่ได้เกรดมากกว่า 3.9 นะคะ แล้วก็ไอเหรียญทองนี่คือคนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็น top 10% ของระดับชั้นนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยมากเลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนที่แบบว่าเพื่อนมาถ่ายรูปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นมันแบบว่าวุ่นวายมาก แต่ยังไงตอนนี้ก็ยังไงก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ต้องเอาชุดนี้ไปคืนแล้ว
แล้วนั่นก็เป็น งานรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยของตีน่านะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ยุ่งยุ่งยุ่งมากเลย แล้วก็คนเยอะนะคะ แล้วเนตันเนี่ยเป็นคนถ่าย นางก็ถ่ายแบบ <laughs> ไม่อยากจะว่าอะไรนะ แต่มันแบบว่าเป๋ๆตะปัดตะเป๋ไม่ค่อยแบบเห็นหน้าตีน่าหรืออะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันเป็นวันที่ตีน่ามีความสุขมากๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าตอนท้ายคลิปเนี่ยตีน่าจะมีความที่แบบว่าอะใช่ใช่ใช่แบบ <laughs> จะแบบพูดภาษาไทยแบบว่ามี สำเนียงนิดๆนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตีน่ายังไม่ค่อยได้ทำ YouTube นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยกับใคร คือวันๆเนี่ยไม่ได้พูดภาษาไทยกับใครเลยนะคะ ก็พูดแต่ภาษาอังกฤษ แล้วก็เวลาพูดภาษาไทยก็คือเวลาพูดตอนทำ YouTube เนี่ยแหละ มันก็เลยมีความที่แบบอะแช่แช่แช่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็พยายามพูดได้ชัดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ทีนี้มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะในงานรับปริญญา เวลาที่รับปริญญาในต่างประเทศหรือในอเมริกาเนี่ย เขาจะไม่รับกับเชื้อพระวงศ์นะคะ เพราะว่าอย่างเช่นในอเมริกาก็ไม่มีเชื้อพระวงศ์อยู่แล้ว เข้าใจไหมเพราะว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่โดยกลุ่มคนจากยุโรปใช่ไหมคะ ก็เขาจะมีประธานาธิบดี เขาจะไม่มี king ไม่มีพระราชา ไม่มีพระราชินี เพราะฉะนั้นเวลารับปริญญาเนี่ยก็จะรับกับอธิการบดี ก็คือ president ของมหาวิทยาลัยนั้นๆนะคะ อย่างที่ตอนที่รับเนี่ยก็คือรับกับอธิการบดีนะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยมันก็จะดูเหมือนกับว่า <laughs> ติน่าส่งคลิปนี้ไปให้พี่ชายติน่าดูนะคะพี่ชายติน่าบอกว่าอย่างกับเล่นคอนเสิร์ต มีการตบมือว้าวอะไรเงี้ยนะ <laughs> คือแบบว่าติน่าไม่รู้ว่าที่ประเทศอื่นแบบนี้หรือเปล่า แต่ที่อเมริกาก็ค่อนข้างจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าพอถึงแบบพอมีครอบครัวไปงานรับปริญญาเราหรือมีเพื่อนเราไปงานรับปริญญาเราหรืออะไรเงี้ย เขาก็จะไม่แค่ตบมืออะไรอย่างนี้นะ แบบด้วยความ extra ที่คนอเมริกาจะมีความที่แบบว่าโวกเวกโวยวายใช่ไหมเขาก็จะแบบอ้าวว้าวว้าวเย่เย่ทีน่าเย่อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีความอะไรแบบเนี้ยตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาบางคนแบบว่าเพื่อนเยอะหน่อยหรือว่าแบบครอบครัวมาดูเยอะหน่อยมันก็จะมีความที่แบบ อะไรเงี้ยนะคะมันจะมีความเสียงดังนะคะ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นนะคะ มันไม่ใช่ว่าเสียมารยาทหรืออะไร เพราะว่าคนอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ไอตัวไอที่ไอเสื้อคลุมเนี่ยไอที่เสื้อคลุมรับปริญญาเนี่ยนะไม่รู้เรียกว่าอะไร เขามีให้เช่านะคะ ซื้อไม่ได้ แล้วก็ชุดข้างในที่ใส่เนี่ยจะใส่ชุดอะไรก็ได้ ใส่เดรสอะไรก็ได้ สั้นขนาดไหนก็ได้ ใส่กางเกงขายาวก็ได้ กางเกงขาสั้นก็ได้ รองเท้ายังไงก็ได้ ใส่อะไรก็ได้ คือแบบว่าอเมริกาเนี่ยคือ freedom สุดๆ คือแบบอิสรภาพใช่ไหม ใครจะทำอะไรใส่อะไรก็ได้ แต่ว่าต้องใส่เสื้อคลุมนั้นนะคะ ทับมาอีกที ซึ่งติน่าก็เห็นว่าคนส่วนใหญ่ที่แต่งตัวไปวันนั้นนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะใส่เดรส แล้วก็รองเท้าแบบสวยๆหน่อย บางคนใส่รองเท้าผ้าใบก็มีนะ จริงๆใส่รองเท้าผ้าใบไปก็มีนะ หรือบางคนก็หรือใครจะใส่เป็นรองเท้าเองของติน่าติน่าใส่เป็นรองเท้าส้นสูง แล้วก็เปิดนิ้วหรืออะไรเงี้ย ก็มีไม่ได้หุ้มส้นไม่ได้อะไร เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ใส่อะไรไปก็ได้จริง ๆ ส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะแต่งตัวดีหน่อย ก็จะใส่รองเท้าแบบเหมือนรองเท้าคัชชูรองเท้าสีดำๆอะไรเงี้ย ไม่ก็แล้วข้างในก็อาจจะใส่เป็นเสื้อแขนยาว มีกระดุม บางคนก็ใส่เนคไทหรืออะไรอย่างนี้นะ บางคนใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นก็มี แต่ติน่าไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะ แต่อยากบอก แต่เนี่ยจะบอกว่าบางทีเนี่ยกฎระเบียบเนี่ยเราพยายามบังคับคนให้แต่งตัวให้ดี ให้มีกาลเทศะให้รู้ขนบธรรมเนียมของ ประเทศนั้นชาตินั้นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ติน่าว่านะ คนส่วนใหญ่ในอเมริกาเขาก็รู้แหละ เขารู้กาลเทศะแหละว่าควรจะแต่งยังไง ควรจะใส่อะไร ไอคนที่มันใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นน่ะ มันก็มีคนมอง มันก็มีคนมองว่าเฮ้ย นี่มันวันรับปริญญานะเว้ยทำไมแกใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น อะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็มีคนมอง ก็มีคนมองเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบอะไรนะคะติน่าไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นประเพณีหรือเป็นธรรมเนียมไปแล้วหรือเปล่าที่ไทย ที่ไทยเวลารับปริญญาจะมีการถ่ายรูปแบบเวอร์มากๆ เข้าใจว่าที่จะมีช่างกล้องจะถ่ายจะต้องแบบมีแบบ act อย่างงู้น act อย่างนี้ต้องแบบถือใบปริญญา มีหมวก มีอะไรคือแบบที่มันถ่ายเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งอะเข้าใจว่าติน่าเห็นแล้วติน่าก็งงติน่าว่ามันเพิ่งมาเป็นตอนสมัยนี้มากกว่า เพราะว่า การรับปริญญาเนี่ยเหมือนเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่ใช่ไหมสำหรับคนไทย แต่สำหรับคนอเมริกาไม่เลย ก็กล้องโทรศัพท์ธรรมดาใครมาร่วมงานใครอยากมาอะไรเงี้ยก็ถ่ายธรรมดา วันซ้อมนะ ไม่ได้ซ้อมเยอะด้วย ซ้อมแค่ชั่วโมงเดียวเอง ไม่มีอะไรเลยก็คือมันเหมือนไม่ได้ซ้อมเลยอะวันซ้อมก็คือไปแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวหนูต้องนั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวเธอนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นะ แล้วเวลาเดินก็เดินขึ้นไป แต่ให้รู้ว่านั่งตรงนี้นะแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละนี่คือการซ้อมไม่มีการแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวไปต้องก้าวตรงนี้เดี๋ยวต้องแบบเดินตรงจุดนี้เดี๋ยวมือยื่นออกไปต้องยื่นแบบนี้เสร็จแล้วก็กลับเข้ามางี้งี้งี้ไม่มีไม่มีจะรับยังไงก็ได้รับสองมือรับมือเดียวกระโดดรับแบบเซลฟี่รับหรืออะไรงี้ก็ได้ใครทำอะไรก็ได้มันไม่มีการซ้อมเลยที่น่าแบบไปซ้อมแบบงงๆแต่ว่าเออมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆมีคนหนึ่งมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งผู้ชายพอเดินเข้าไปรับปริญญาเสร็จปุ๊บหยิบโทรศัพท์ออกมาขอเซลฟี่กับอธิการบดี <laughs> พร้อมกับใบปริญญา แบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มีคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบสบายๆจริงๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นวันที่ตีน่ามีความสุขมากรู้สึกว่า yes จบสักทีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไอตอนที่รับปริญญาเนี่ยมันก็จะได้เป็นอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมได้เป็นอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆอะพอตอนเปิดมานะ มันเป็นแบบนี้เขาบอกว่าโอ้ดีใจด้วยนะรับปริญญาแล้ว แต่ว่าใบปริญญายังไม่ได้อยู่ในนี้เดี๋ยวส่งไปให้ที่บ้านตอนหลัง เอ้า <laughs> ตอนรับคือรับแต่ไอตัวนี้นะคะ ใบปริญญานี่ยังไม่ได้ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นประกาศนียบัตรของ Alpha Chi นะคะ ของเด็กนักเรียนเรียนดีทั้งหลายแหล่นะคะ แล้วก็อันนี้คือใบปริญญาของจริง ตาดาตาดาตาดานะคะ ใครดูคลิปตีน่าบ่อยๆนะคะ จะเห็นไออันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นใบปริญญาเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นของเนตันนะคะ ของเนตันวางอยู่ตรงนี้ อันนี้ของตีน่ามันวางอยู่อีกฝั่งหนึ่งของห้องนะคะอันนี้ของตีน่านะคะ เขาก็จะบอกว่าชื่อตีน่านามสกุลสมจิต Bachelor of Arts ก็คือปริญญาตีน่าไม่รู้แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรแต่มันก็คือปริญญาตรีนะคะ แล้วก็มีเขียนนู่นนี่นั่น แล้วก็เขียนว่าได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งในนี้ด้วยนะคะ เขียนว่า summa cum laude เดี๋ยวหาก่อนอ๋อนี่เขียนตรงนี้ด้วย เขียนว่า summa cum laude นะคะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นใบปริญญา ซึ่งใบปริญญาไม่มีรูปติดนะ ที่ไทยใบปริญญาก็จะมีเกรดมีรูปติด มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเรากลัวการปลอมแปลงใช่ไหม แต่ว่าที่อเมริกาตีน่าว่ากฎหมายในการปลอมแปลงเอกสารของเขาแรงมากเลยนะคะ ถ้าใครแปลงเอกสารเนี่ยตีน่าว่าก็ติดคุกหลายปีอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนเขาจะไม่ค่อยปลอมเอกสารกันนะคะ โดยที่มันจะมีไอตราตราตรงเนี้ยตราของมหาวิทยาลัยใช่ไหม มันไม่ใช่ตราที่แบบปิ๊งแบนๆนะ มันจะเหมือนกับเป็นตัวพิมพ์เขาเรียกว่า seal อ่ะ มันจะมีความนูน มันจะมีความสี มันจะมีความที่แบบทำลอกเลียนแบบยากหรืออะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบปริญญา เวลาเราไปสมัครงานถ้าเขาอยากได้หลักฐานใบปริญญาเราก็จะเอาไอ้ใบเนี้ยไปให้เขาดูนะคะ หรือว่าถ้าเขาอยากเห็นเกรดเรา เขาก็จะติดต่อมหาวิทยาลัยของเรา หรือว่าให้เราเนี่ยติดต่อมหาวิทยาลัยของเรา ให้ส่งไปที่ที่ทำงานนั้นเลย หรือว่าถ้าใครเรียนต่อก็คือส่งไปที่มหาวิทยาลัยที่จะเรียนต่อนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ปลอมแปลงไม่ได้ ถ้ามันมาจากมหาวิทยาลัยเราก็ปลอมแปลงไม่ได้ใช่ไหมมหาวิทยาลัยเขาก็ไปติดต่อกันอ๋อนี่ของเด็กคนนี้ฉันส่งมาให้เธอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะมีบันทึกของเด็กทุกคนที่เคยเรียนหรือที่เรียนจบไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยากแก่การปลอมแปลงนะคะ อเมริกาเขาก็ทำกันแบบนี้เนาะ แล้วก็โอ้มีอีกอย่างหนึ่งที่ติน่า อยากจะนำเสนอ คือว่าติน่าจะบอกว่าถ้าใครตอนนั้นไม่รู้ว่าใครตาม Instagram ติน่าอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าใน Instagram ติน่าเคยลงรูปเอาไว้ว่าติน่าได้ลงหนังสือพิมพ์ ตอนนี้รับปริญญาติน่าได้ลงหนังสือพิมพ์ด้วย หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะคะ อันเนี้ย Forest City Summit นะคะ เป็นหนังสือพิมพ์ของเมืองนะคะ ในเมืองเมืองนั้นเขาก็จะมีหนังสือพิมพ์ประจำเมืองอะเนาะ ทีนี้หน้าแรกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอเค เด็กจากมหาวิทยาลัยวอลดอฟนะคะที่จบจากวอลดอฟเนี่ยรับปริญญานะโอ้คนนี้รับปริญญางูงี้นั้นงั้นงี้อะไรเงี้ยนะเฮ้ยนายก็เออก็ดูอะไรเงี้ยนะแล้วก็เปิดไปดูข้างในเว้ยเปิดไปดูข้างใน เปิดไปดูข้างใน ทาดา มีรูปของติน่าอยู่ข้างใน เดี๋ยวให้ดูชัดๆเห็นไหม มีรูปของติน่าตอนรับปริญญาอยู่ข้างในแบบเห็นแล้วแบบตกใจมากเลยติน่าก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมถึงลงรูปติน่านะแต่ติน่าคิดว่าเขาลงรูปติน่าเพราะว่าติน่าเป็นคนเอเชียนะคะเป็นเด็กเอเชียเขาอยากให้เห็นว่าอ๋อมันแบบว่าเมืองนี้ก็ไม่ได้มีแค่คนขาวนะก็มีคนดำมีคนเอเชียมีคนจากประเทศนู้นประเทศนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ลงติน่านะคะแล้วเขาก็เขียนว่า อะไร President Alsop hands Tina her diploma ก็คืออธิการอัลซอบนะคะก็ให้ปริญญากับตีน่านะคะ มีลงหนังสือด้วยลงหนังสือด้วยแล้วพอตีน่าเห็นตัวเองในหนังสือพิมพ์นี้แล้วก็ไปเข้าเว็บไซต์เพื่อที่จะ เขาต้องลงในเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมที่จะไปก๊อปรูปมาปรากฏว่าเขาบอกว่าถ้าอยากได้รูปนี้สามารถซื้อได้สามารถซื้อรูปนี้ได้ทีน่าก็งงว่าเฮ้ยไอ้วันรับปริญญามันก็วันของเราไอ้รูปที่ไปถ่ายฉันมามันก็รูปของฉันไม่ใช่เหรอเธอเอารูปฉันไปใช้เธอไม่เคยบอกฉันเลยแต่ถ้าฉันอยากได้รูปตัวฉันเองเนี่ยฉันจะต้องจ่ายเงิน แต่ว่าตกลงว่าจ่ายไหมก็จ่าย <laughs> แล้วก็ไปจ่ายตังค์มาแล้วก็ได้รูปของตัวเองมานะคะนี่โอ้เดี๋ยวต้องเอาไปใส่กรอบตอนนี้ยังไม่ได้ใส่กรอบนะคะ เดี๋ยวมันสะท้อนแสงอะแต่ว่าเป็นรูปที่สวยมากเลยนะคือการถ่ายรูปของที่มหาวิทยาลัยนะ เป็นอะไรที่แบบตีน่าโคตรเซ็งอะเขามีช่างกล้องเขามีช่างภาพคอยเดินตามถ่ายรูปคือถ่ายตอนที่เรารับปริญญาแล้วหลังจากที่เรารับปริญญาเนี่ยเราก็จะไปเดินเดินไปคุยกับเพื่อนเดินไปคุยกับพ่อแม่เดินไปคุยกับผู้ปกครองกับอาจารย์หรืออะไรเงี้ยเขาเดินตามไปถ่ายรูปตอนนั้นด้วยนะคือแบบเห็นใครกำลังยืนโพสถ่ายรูปเขาก็ไปถ่ายกันแบบว่าเหมือนถ่ายมั่วๆๆเสร็จแล้วเขาก็เอาไปลงไว้ในเว็บไซต์แล้วเขาก็บอกว่าถ้าใครอยากเห็นรูปตัวเองก็เข้าไปดูในเว็บไซต์อยากได้รูปไหนก็จ่ายเงินเฮ้ยถ้าก็งงว่าเฮ้ยแม่ง ไม่มีบริการถ่ายรูปหรอกวะมหาวิทยาลัยก็คือต้องจ่ายเงินเพิ่มเองนะคะ แล้วตอนที่รับปริญญาเนี่ยก็คือต้องจ่ายเงินก่อนหน้านั้นแล้ว ค่าจัดงานค่าอะไรเงี้ย ก็ประมาณตีน่าจ่ายประมาณ100 ดอลลาร์ก็ประมาณ 3,000 บาท แต่ว่ารูปถ้าอยากได้รูปก็ต้องไปเลือกต่างหาก แล้วเขาก็ขายต่างหากนะคะ เขาไม่มีแบบว่ามาส่งรูปไปตามบ้านให้เรานะคะ ถ้าอยากได้ก็ได้เอง แต่ว่าตีน่าไม่ได้ซื้อรูปจากเขานะคะ เพราะรูปเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ รูปที่ได้จากหนังสือพิมพ์มันเนี่ยสวยกว่าตีน่าก็เลยซื้อรูปจากหนังสือพิมพ์นี้นะคะ รู้สึกว่าจะประมาณ 20 ดอลลาร์ก็ 600 บาทกับรูปใบเดียว แต่ว่าก็นะ ถ้าตีน่าไปก๊อปรูปมาจากในเว็บไซต์มันก็จะไม่ชัด แล้วเขาก็มีแบบมีลายน้ำติดไปด้วยนะคะ แม้ว่าจะเป็นรูปตีน่าก็ตาม <laughs> แต่ว่าตีน่าก็จริงๆตีน่าก็พอรู้กฎหมายนิดหน่อยแหละ คือที่อเมริกาเนี่ย ถ้าอยู่ในที่สาธารณะเนี่ย ใครก็ได้สามารถถ่ายรูปเรา ใครก็ได้สามารถถ่ายวิดีโอเรา เพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะ ถ้าเราอยู่ในที่สาธารณะเนี่ย ใครจะถ่ายรูปเราก็ได้ ถ่ายวิดีโอเรา ก็ได้ แต่ห้ามไปเอาไปใช้ในทางที่ผิด อย่างของหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่าตีน่ารับปริญญา เขาไม่ได้เอาไปใช้ในทางที่ผิด ถ้าเขาเขียนว่าเด็กคนนี้คือเด็กลอกข้อสอบมาแล้วก็สอบผ่านได้รับปริญญาอะไรเงี้ย เออ อย่างเงี้ยถึงผิดกฎหมายแล้วเนี่ยตีน่าจะไปฟ้องเขาได้นะคะ แต่เขาไม่ได้ทำอะไรให้ตีน่าเสียหาย เขาไม่ได้เอารูปไปลงว่าตีน่าเป็นบ้าหรือตีน่าเป็นโรคจิตใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือเรื่องจริง คือตีน่ากำลังรับปริญญาอยู่อะไรเงี้ย ก็ไปฟ้องเขาไม่ได้หรืออะไรไม่ได้นะคะ แล้วตอนนั้นตีน่าอยู่ในที่สาธารณะก็นะ เอารูปตีน่ามาขายให้ตีน่า เออ ก็ดีเนาะ แต่ว่าก็เนาะ อันนี้ก็เป็น วิดีโอเล็กๆนะคะ เล่าเล็กๆ น้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการรับปริญญาในอเมริกา ตอนนี้นะคะตีน่าเรียนจบแล้ว เรียนด้าน communication มานะคะ เรื่องการเรียนเรื่องการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ เรียนจบแล้วตีน่าก็เลย ตอนนี้ตีน่าก็เลยอยากจะมาสอนภาษาอังกฤษให้คนไทย ให้แบบเหมือนกับแบ่งปันหรืออะไรอย่างนี้เนาะว่าตีน่ารู้อะไรมาตีน่า เรียนยังไง คุยกับฝรั่งแล้วเป็นยังไงตีน่าจะมีเคล็ดลับเทคนิคมากมายเลยว่า คุยแบบนี้ฝรั่งรู้เรื่อง คุยแบบนี้ฝรั่งไม่รู้เรื่อง อันนี้คือปัญหาของคนไทย อันนี้คือปัญหาที่ เสียอาจจะเป็นเสียงที่คนไทยออกไม่ได้ เสียงที่คนไทยออกยาก แต่ถ้าพูดแบบนี้ก็ทำได้ grammar ไม่สำคัญมากมายหรืออะไรเงี้ย แล้วแต่เนี่ยตีน่าเนี่ยลงเอาไว้หมดแล้วใน TinaAcademy นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามช่องนี้นะคะ ชอบเวลาที่ตีน่าสอนหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถ subscribe ได้นะคะ กดติดตามช่อง TinaAcademy หรือ TiNathan Channel นี้ได้นะคะสำหรับคลิปต่อ ๆ ไปเนาะ ถ้าใครอยาก follow ตีน่าช่องทางอื่นเนี่ย สามารถไป follow ได้ที่ Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ และตีน่าก็ยังมีคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะ คอร์สสอนภาษาออนไลน์สามารถไปดูคอร์สนั้นได้นะคะ ที่ www.tina-academy.com นะคะ วันนี้ตีน่าก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ